สวัสดีนะครับ ผม ซี อี โอ เข็มเหล็กนะครับ งานวันนี้ก็เป็นข่าวดีแล้วกันนะครับของบริษัทเข็มเหล็กเรานะครับที่ได้มารับมอบโลโก้ของทางมอกนะครับเป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม number สามสามห้าเจ็ด ด้วยตัวบริษัทเข็มเหล็กเองเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์เยอะมากมายนะครับกลุ่มของฐานรากนี่สิ่งหนึ่งที่ลูกค้า request มาเยอะๆเลยก็คือเรื่องของมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม คือสิ่งที่จะมาควบคุมการผลิตให้ได้ตามมาตรฐานตามที่เราออกแบบไว้ทั้งหมดแล้วผลิตให้ได้ความแม่นยำตามที่มอกกำหนดขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เรามาคุยกันว่ามาตรฐานแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับของตัวผลิตภัณฑ์มอกแล้วเรากำลังทำอีกหลายๆตัว
วันนี้ทางบริษัทเข็มเหล็กก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่มาในงานวันรับประกาศนะครับผลิตภัณฑ์มอกนะครับของสินค้าที่เป็นเข็มเหล็ก อันนี้ก็บ่งบอกถึงมาตรฐานของสินค้าของทางบริษัทที่เราจะพัฒนาต่อยอดขึ้นไป และปัจจุบันเราได้รับมอกแล้วนะครับ เข็มเหล็กของเราเราก็จะพัฒนาต่อ นะครับในรุ่นอื่นๆ
วันนี้ต้องขอบคุณบริษัทเข็มเหล็กนะครับจำกัดที่ทำให้เรามีโอกาสได้มาร่วมแสดงความยินดีกับบริษัทเข็มเหล็กที่วันนี้นะครับได้รับมอบมอกถือว่าเป็นเสาเข็มเหล็กแบบเกลียวเหล็กเหนียวเจ้าแรกของประเทศไทยนะฮะที่ได้รับมอกบรรยากาศวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติทุกท่านได้มาร่วมแสดงความยินดีกับเข็มเหล็กนะครับและก็เชื่อว่าในส่วนที่ทาง ซี อี โอ ได้กล่าวไว้นะครับว่า Rises ที่ทางเข็มเหล็กมุ่งมั่นมาโดยตลอดตรงนั้นเนี่ยวันนี้ส่งผลแล้วครับแล้วก็ยินดีด้วยที่เข็มเหล็กจะเป็นส่วนหนึ่งของงานวิศวกรรมทางด้านของประเทศไทยเป็นเบอร์หนึ่งต่อไปครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากนะครับวันนี้ต้องบอกว่า KEMREX ได้รับมอกแล้วนะครับในส่วนของมอกเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพวัสดุนะครับการติดตั้งการทำงานต่างๆมอกมันเป็นภาพสะท้อนให้เห็นภาพรวมเลยกันว่าคุณสมบัติของวัสดุมันจะต้องมีมาตรฐานในการรองรับ ไม่ใช่ว่าเราเห็นสินค้าที่หน้าตาใกล้เคียงกันหรือในท้องตลาดเนี่ยเราจะเห็นสินค้าอื่นๆแล้วกันที่ได้ไม่มีมอกกับมีมอกเนี่ยเราก็เห็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็หวังต่อเนื่องว่ายังคงพัฒนาต่อเนื่องต่อไปต้องบอกว่าก็เพื่อให้กับผู้บริโภคมีมาตรฐานสินค้าที่ดีในการใช้ในการต่อต่อไปเพราะต้องบอกว่าจริงๆเสาเข็มครับเป็นมูลค่าแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของบ้านเองนะถ้าเราได้มาตรฐานเสาเข็มที่ดีเนี่ยเราประหยัดการโครงสร้างไปอย่างอื่นนะอีกหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากเลยกับมอกที่เราได้ในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในอนาคตเราอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับอุบไว้ก่อนเดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไป